ดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเกวลินบุษรีและเพื่อนๆอีกสองคน วันนี้ดิฉันจะ พาเพื่อนๆศึกษาดูงานเรื่อง ศูนย์เรียนรู้การ เพิ่มประสิทธิภาพเกษตรกร ค่ะ หนูจะพาเข้าไปชมค่ะ
ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และจากปัญหาราคาสินค้าเกษตร
สินค้าเกษตร ครับในวันนี้ ชื่อโครงการค่อนข้างยาวนะครับ
ได้รับการอบรมเรียนรู้ ฝึกวิธีขับเคลื่อนประเทศตามแนวประชารัฐ สามเพื่อบรรเทาผลกระทบสร้างความเข้มแข็ง เครือข่ายเกษตรกรที่รับการอบรม การอบรมครั้งนี้เป็นการ มีส่วนราชการและพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมในครั้งนี้
เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน เราตั้งเป้าไว้ว่าจะให้ผู้เข้ารับ
พ่อจะชอบคนละน้ำ
เออไทยกับเกษตรจังหวัดเนี่ย
เออ
รถไฟอ่ะ อ่า นั่นน่ะ แล้วมาดู ที่ต้นมันเนี่ย
ยังว่ามันส่งมาขายเมืองไทยอีกต่างหาก
อ่าต่อไปมันจะขายหมดเลยต่อไปเมื่อก่อนมันมันซื้อเราไง
ครับ
บ่เห็นเลย
ได้เกี่ยวกับการมามาทัศนศึกษานอกสถานที่วันนี้ ได้อะไรบ้างครับที่เราที่เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ได้เรียนรู้
ดังๆด้วยครับ
ได้เรียนรู้ จดจำ เอาไป
อ่าวันนี้โรงเรียนเรามาดู มาทัศนศึกษานอกสถานที่อยากให้พวกเรา อธิบายถึงประโยชน์ที่เราได้มาทัศนศึกษาวันนี้ ว่าเราได้ประโยชน์จากการมาในครั้งนี้อะไรบ้าง
ถ้าลงทะเบียนเสร็จแล้วก็
สั้น
ความรู้ที่ได้วันนี้ก็คือ
ๆครับ
เกษตร ความรู้เรื่องเกษตร ในภาวะแล้ง
เออในภาวะที่แห้งแล้ง
ในภาวะที่แห้งแล้งเราสามารถ
ทำการเกษตร
ทำการเกษตร ได้อย่างพอเพียงค่ะ
เออสามารถอยู่ได้ใช่ไหม ครับเราสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมครับ อ่า โอเคเนาะ
ค่ะ
ถือว่าได้ประโยชน์เนาะ
ค่ะ
ครับดีมากครับ
วันนี้พวกหนูได้มาดูสวนกล้วย เช่น กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม และอื่นๆอีกมากมายไปดูเลยค่ะ
อ่าตามไปเลยตามไปเลยไป
ไหนไหนกล้วยน้ำว้าเป็นต้นยังไง อันนี้อะไรนี่ กล้วยอะไรนี่ นี่ กล้วยน้ำว้าใช่ไหม
อันนี้คือ
อันนี้กล้วยอะไรลูก อะไรนะ เออ
จอดโอ้กบซอยมาแล้วทิ้งลงนี่แม่งอร่อยมากนะจอด คนมานี่เพิ่งเจอเลยนี่โอ้โห ที่นี่สวนแรกเลยครับ ปลูกยังไงนี่ อ้าวพูดเร็ว สวัสดีครับครับนี่
นี่คือใบกะเพรา เอาไปเฮ็ด
เอาไว้เฮ็ดอะไร เอาไว้เฮ็ดอะไร
เอาไปทำกะเพรากะเพราได้เอาไปผัดกะเพรา
ได้เลย
อันนี้ผักเอียง
ใบกะเพรา
อ๋อมันสามารถที่ยังได้
ผัก ผักกัน
ผัดกับหมู
ผัดกับหมูก็ได้
เอาไปทำอาหารใช่ไหม
ครับเอาไปทำอาหารแซ่บอีหลี
เออ
นี่คือพื้นที่ที่เขาเรียกว่าตีดินเรียบร้อย ตีดินเรียบร้อยเพื่อเผลอหว่านแล้วด้วยซ้ำ แต่น่าจะเป็นพื้นที่เก่าของการปลูกอ้อย หรือ ปลูกปอเทืองปลูกปอเทืองที่อยู่ในรูปดอกเหลืองๆสีสวยๆตอนนี้หว่านแล้วใช่ไหมครับเนี่ย แสดงว่าหว่านแล้ว แสดงว่าหวานแล้วปอปอเทือง ปอเทืองนี่คือพืชที่ปลูกสำหรับคลุมดิน แล้วไถกลบ
ดอกสี
ดอกสีเหลืองครับ
อ๋อสวยใช่ไหม อ๋อครับผมขอบคุณครับ
เข้าใจยังหัวหน้า
จริงๆแล้วนะครับแต่สมัยจะพอใหญ่ใหญ่เฮาใส่ปุ๋ยที่ที่ละที่เป็นของกลาง พอมาสิบปียี่สิบปีเอาคุมาเข้า บ้านนี้ ในเรื่องของการที่ในเย็นหน้านะครับต้นทุนเฮานับแต่มือที่เพิ่มขึ้น นะครับบ่มีถอยลงจัก นะครับเพราะเป็นวันที่ดูใส่ปีนี้ปีกายเคยใส่ที่ปีนี้ วันนี้เรามาอัดความรู้ไปถึงวันที่สิบสองได้ความรู้เต็มอกนะครับเราจะได้ปฏิบัติจริงนะครับไป
ไปไทยหน้า เดี๋ยวนี้พวกคือจ้าเพีย นะครับได้ยินข่าวปลอดสารมั่งลดการผลิตมั่งหลายๆอันมือนี่
ท่านนายอำเภอภูเวียงมาถึงแล้วนะครับแต่ละท่านนะครับขอเรียนเชิญเข้า ห้องประชุมนะครับ